ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ประเดิมนัดแรกวันนี้ทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีพบทีมชาติสิงคโปร์ก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะ โดยกันที่ทีมโค้ชพระอิสระศรีสโรประเดิมอุ่นเครื่องนัดแรกพบกับทางทีมชาติสิงคโปร์ชุด U ยี่สิบสาม ปีเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึก U ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในครั้งนี้ สำหรับทางทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีจะมีเวลาฝึกซ้อมอีกหนึ่งสัปดาห์โดยจะมีการอุ่นเครื่องหนึ่งนัดพบกับทางสิงคโปร์ที่ชลบุรีสเตเดียมในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา โดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเป็นดังต่อไปนี้ หก กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยพบฟิลิปปินส์ เก้า กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีบังกลาเทศพบทีมชาติไทย สิบสอง กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมาเลเซียโดยการแข่งขันทุกนัดจะจัดขึ้นที่ชลบุรีสเตเดียมและก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและก็ เอ เอส Play ซึ่งรายการนี้จะนำทีมแชมป์กลุ่มทั้ง สิบเอ็ด กลุ่มและก็รองแชมป์ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะฮะ สี่ จากทั้งหมด สิบเอ็ด กลุ่มผ่านเข้ารอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ช่วงวันที่ สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันต่อไป เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจน้องๆชุดฟูลทีมกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงสามแข้งหลักจาก บีจี ปทุมสมทบช้างศึกด้านนิติพงษ์พร้อมสู้เพื่อจะลุ้นตัวจริงนะโดยงานนี้สามผู้เล่นหลักจากทางทัพเดอะแรบบิทสมทบเข้าแคมป์ช้างศึกด้านนิติพงษ์เสรานนท์ปรั่นพร้อมจะลุยศึกคิงส์คัพแล้วและจะสู้เพื่อชิงตำแหน่งแบ็คขวาในครั้งนี้ให้จงได้โดยกันนี้ในเวลา เจ็ดนาฬิกาที่สนามยามาโอกะอาฮานาสกะอะคาเดมี่จังหวัดปทุมธานีทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึกคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวันนี้ทีมได้ตัวแทนก็คือธีรศิลป์แดงดาสารัชอยู่เย็นและก็ฉัตรชัยบุตรพรหมเข้ามาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมโดยการฝึกซ้อมได้เน้นไปที่การเสริมสร้างพละกำลังและการเล่นเป็นทีมใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก่อนการซ้อมทางนิติพลเสรานนท์ที่ได้กลับมา ติดทีมชาติไทยอีกครั้งก็ได้ออกมาเปิดเผยนะว่าดีใจครับที่ได้มีโอกาสกลับมาติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งผมเฝ้ารอโอกาสนี้มานานแล้วส่วนการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาผมมองว่าใครจะลงสนามก็ได้อยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชส่วนตัวผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีสุดนะเพื่อทีมเอาไว้ก่อนผมยังไม่สามารถบอกได้ว่าทีมชาติไทยยุคอากิระนิชิโนะกับทางมาโน่โปรกิ้งต่างกันอย่างไรเพราะผมเพิ่งมาซ้อมได้เพียงแค่สองวันส่วนในการเจอกับเลบานอนนั้นยังไม่ได้เช็คข้อมูลแต่ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการ Kings Cup สองพันยี่ ยี่สิบสาม มีกำหนดเก็บตัวและก็แข่งขันกันระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยทีมชาติไทยจะพบกับเลบานอน ในเกมรอบรองชนะเลิศในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี และก็ เอ เอส Play ในครั้งนี้ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันดีครับ เอาได้ยังไงแบบโผ สิบหก แข้งโต๊ะเล็กชบาแก้วชุดลุยศึก เอ็น เอส ดี เอฟ สองพันยี่สิบสาม นะ โดยงานนี้นะผมทางประกาศรายชื่อ สิบหก รายชื่อโต๊ะเล็กชบาแก้ว เตรียมสู้ศึก เอ็น เอส ดี เอฟ Women Futsal Championship สองพันยี่สิบสาม โดยงานนี้ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อ สิบหก แข้งฟุตซอลทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหรือฟุตซอล เอ็น เอส ดี เอฟ Women Futsal Championship สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กันยายน ณ ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา โดยตัวเล็กชบาแก้วภายใต้การคุมทัพของสุรพงษ์พรายอยู่วงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอน มีพลตำรวจตรีดีบรกนะฮะอดิเรกปรังดีเป็นผู้จัดการทีมสำหรับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมสายบาเรนและก็แคปิตอลทีมจากทางออสเตรเลีย ส่งรายชื่อ สิบหก แข้งที่ติดทัพมีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู พรนิภากมลรัตน์จาก บี จี ซี บัณฑิตเอเชีย ศศิประภาสุขเสนจากกรุงเทพมหานคร ส่วนผู้เล่นตัวรับก็จะมีสาวิตรีหม่ำยวรีจากกรุงเทพมหานคร จิรประภานิ่มรัตนสิงห์จาก บี จี ซี จิรประภาทัพสุริสุริยาจากกรุงเทพ ณัฐมนอาจกล้าจาก แอคซูฟฟุตซอลคลับ สวภาตรางาจาก แอควูฟฟุตซอลคลับ พันวษาอากิ่งทองจากเกษมบัณฑิต ส่วนผู้เล่นริมเส้นนะฮะก็จะมีเจนจิราบุภาจากกรุงเทพมหานคร หาไทยชนกเทพคุณจากกรุงเทพมหานคร ปาทิตามูลโพจาก บี จี ซี บัณฑิตเอเชีย โมทิตาแสนคำนะฮะจากกรุงเทพมหานคร แพรพลอยหัวใจเพชร จากทางสวนสุนันทาอินสไปร์ ที เอส สปอร์ต ศศิการทองดีจากเกษมบัณฑิต ส่วนผู้เล่นหน้าเป้าก็จะมีดาริกาเพียรพายรุนจากกรุงเทพมหานคร และก็อรไทยศรีมณี บี จี ซี บัณฑิตเอเชียสำหรับทางฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมา วันที่ หนึ่ง กันยายนเวลา แปดนาฬิกา โดยมีโปรแกรมการแข่งขัน เอ็น เอส ดี เอฟ Women Football Championship สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มดังต่อไปนี้ วันที่ สาม กันยายน อินโดนีเซียพบญี่ปุ่นเวลา สิบห้านาฬิกา แคปิตอลทีมจากออสเตรเลียพบไทยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สี่ กันยายนนะฮะ ญี่ปุ่นพบจีนเวลา สิบห้านาฬิกา บาห์เรนพบแคปิตอลทีมจากออสเตรเลียเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ห้า กันยายน จีนพบกับอินโดนีเซีย เวลา สิบห้านาฬิกา ไทยพบบาห์เรน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ ฟุตซอลไทยแลนด์ครบทุกคู่ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงงานนี้เลบานอนบินถึงไทยเป็นที่เรียบร้อย เตรียมจะหวดศึกคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า นะ โดยการนี้ทีมชาติเลบานอนนำทัพนักเตะ ยี่สิบสาม คนนะฮะ ชุดลุยศึกคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า บินลัดฟ้าถึงประเทศไทยก่อนจะมีคิวดวลทีมชาติไทย โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา อเล็กซานเดอร์ อิซัก หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเลบานอน พร้อมขุนพล ยี่สิบสาม นักเตะที่ชุดทำศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทางทีมชาติเลบานอนทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสอง ของโลกในเวลานี้นำทัพมาโดยฮัสซัน มาคุช กัปตันทีมที่เคยพาเลบานอนเอาชนะทีมชาติไทยไป ห้าต่อสอง นอกจากนี้ยังมีนักเตะชื่อดังอย่างแดเนียล ราจูช ที่ค้าแข่งกับสโมสรแอตแลนในเม็กซิโก พร้อมทั้งบาเซล จราดีที่เล่นอยู่กับทางทรูยูไนเต็ดนะฮะ จ่าฝูงในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกในปัจจุบันในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยทั้งนี้การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า จะแข่งขันกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี โดยผลการจับฉลากประกบคู่รอบรองชนะเลิศ ทีมชาติเลบานอนจะพบกับทีมชาติไทย วันที่ เจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ยิงสดทางช่องไทยรัฐทีวี และก็ เอ เอส Play ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ นิติพงษ์ปลื้มคัมแบ็กติดธงช้างศึกหวังมีชื่อจะลงบู๊ในสนามคิงคัพในครั้งนี้ โดยแบ็คขวาจอมขยันจากทางแข้งเทพเปิดใจเมื่อมีชื่อกลับมาช่วยช้างศึกเตรียมลุยศึกคิงส์คัพโดยกันนี้นิติพงษ์เสรานนท์แบ็คขวาจากทางทรูแบงคอกเผยความรู้สึกนะฮะที่กลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดเชียงใหม่โดยนิติพงษ์ได้เปิดเผยนะว่าก็ดีใจครับก็ห่างเหินไปนานมากเลยนะครั้งสุดท้ายที่เป็นก็คัดเลือกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง สองนัดสุดท้ายที่เจอกับ ยู เอ อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ได้เตรียมอะไรมากมายครับปกติทีมยังมีซ้อมอยู่ก็ซ้อมกันตามปกติเลยครับอยากจะมีโอกาสลงเล่นสักครั้งหนึ่งและก็ทำผลงานให้ตรงนี้ให้ดีเพื่อจะได้มีโอกาสติดทีมในครั้งต่อไปอยากเชิญชวนแฟนบอลแบงคอกและก็แฟนบอลทุกๆทีมนะฮะมาให้กำลังใจทีมชาติไทยกันที่จังหวัดเชียงใหม่ถ้าสะดวกก็อยากจะทำให้ไปเชียร์ที่สนามมาช่วยกันเชียร์ให้กับพวกเราได้คว้าแชมป์กันด้วยครับนิติพงศ์ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า จะแข่งขันกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี โดยผลการจับสลากประกบคู่รอบรองชนะเลิศมีดังต่อไปนี้รอบรองชนะเลิศแข่งขันในวันที่ เจ็ด กันยายนรอบรองชนะเลิศอิรักพบอินเดียเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ เอ เอส Play ไทยพบเลบานอนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ เอ เอส Play ส่วนรอบชิงอันดับสามและรอบชิงชนะเลิศแข่งขันในวันที่ สิบ กันยายน คู่ที่แพ้ทีมที่หนึ่งกับคู่ที่แพ้ทีมที่สองเจอกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ เอ เอส Play ส่วนอีกคู่จะเป็นคู่ชิงก็จะเป็นคู่ชิงทีมที่หนึ่งที่ชนะกับทีมที่สองที่ชนะเจอกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ เอ เอส Play ในครั้งนี้นะและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ